ไปข้อ 17 นำก๊าซไนโตรเจนมา 2 โมล ทำปฏิกิริยากับก๊าซไฮโดรเจน 4 โมล เกิดก๊าซแอมโมเนียดังสมการ สมการก็ดุลให้แล้ว ทดลองในภาชนะ 5 ลิตรนี่สำคัญ อุณหภูมิ 500 องศาเซลเซียส ณ ภาวะสมดุล จุดณภาวะสมดุลมาว่ามีก๊าซไนโตรเจนอยู่เท่ากับ 1.5 โมล จงหาค่า K ข้อนี้ทำไง คิดอะไรไม่ออก เขียน K นี่ไว้ก่อน K เท่ากับแอมโมเนีย ยกกำลังสอง ส่วนไนโตรเจนกำลังหนึ่ง ไฮโดรเจนกำลังอะไร กำลังสาม โจทย์บอกอะไรกับเราบ้าง โจทย์บอกเริ่มต้นว่าใส่ไนโตรเจนเท่าไหร่ 2 โมล 2 โมล ต่อภาชนะ 5 ลิตร บอกไฮโดรเจนมาเริ่มต้นใส่เท่าไหร่ 4 โมล ต่อปริมาตร 5 ลิตร จัดการนี่ก่อนนะ หน้าหารหลังคูณ 1 ลิตรใช่ไหมมันคือ นี่ คูณ 1 เท่ากับ เท่าไหร่ 0.4 โมลต่อลิตรใช่ไหม อันนี้เท่ากับ 4 หาร 5 คูณ 1 5 8 40 0.8 โมลต่อลิตร เสร็จแล้วโจทย์บอกว่าณภาวะสมดุลมีก๊าซไนโตรเจนอยู่ 1.5 โมล เพราะนั้นอันนี้คือ 1.5 โมลต่อ 5 ลิตร ทำเป็นโมลต่อลิตร ก็คือ 0.3 โมลต่อลิตร ถูกไหม 3 3 5 15 โอเค ได้แล้ว นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้ โจทย์อยากรู้ค่า K โจทย์บอกอะไรให้เราเอ้ยงอไม่ โจทย์บอกนี่ อันนี้คืออันนี้ ถูกไหม จากนั้นเราหา2อันนี้เอง ทำไง ก๊าซไฮโดรเจนใส่ไป 0.8 โมล ณ ภาวะสมดุลมีอยู่เท่าไหร่ หาจากก๊าซไนโตรเจน ก๊าซไนโตรเจนโจทย์บอกอะไรเกี่ยวกับก๊าซไนโตรเจนว่าใส่ไป 0.4 นะ ณ ภาวะสมดุลเหลือ 0.3 เห็นไหม เพราะฉะนั้นจากโจทย์ใช้ก๊าซไนโตรเจนใช้ไปเท่ากับเท่าไหร่ ใส่ 0.4 เหลือ 0.3 ใช้ไปเท่าไหร่ ทำไง เอา2นี้ทำอะไรกัน ลบกันค่ะ เอามาลบกัน ใช้ไปเท่าไหร่ 0.1 โมลต่อลิตรนะเราจะรู้ว่าใช้ก๊าซ ไนโตรเจนไปเท่าไหร่ ถูกไหม พอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันใช้ก๊าซไนโตรเจนไปเท่าไหร่เราก็สามารถหาก๊าซไฮโดรเจนได้ว่าใส่ไป 0.8 มันใช้ไปเท่าไหร่แล้วเราก็จะรู้ว่าเหลือณภาวะสมดุลเท่าไหร่ ใช่ไหมทำไง หา ก๊าซไฮโดรเจน ที่ใช้ไป เอานี่แหละ หาก๊าซไฮโดรเจน หาก๊าซไฮโดรเจนที่เหลือณภาวะสมดุลจากก๊าซไนโตรเจน ใช่ไหม เราก็ จากสมการ อยากรู้ไฮโดรเจนใช่ไหมพูดทีหลังเอาไนโตรเจนก่อนจากสมการ ใช้ก๊าซไนโตรเจน 1 โมล ก็ต้องใช้ก๊าซไฮโดรเจน ก็จะใช้ก๊าซไฮโดรเจน 3 โมล ใช้ไอ้นี่ใช้ 1 ไฮโดรเจนใช้ 3ตอนนี้ถ้าใช้ก๊าซไนโตรเจนไนโตรเจนใช้เท่าไหร่ 0.1 โมล มันก็จะต้องใช้ก๊าซไฮโดรเจน 3 ส่วน 1 คูณ 0.1 โมล เพราะฉะนั้นใช้ก๊าซไฮโดรเจนเท่าไหร่ 0.3 โมล ได้แล้ว เรารู้แล้วว่าใส่ไป 0.8 มันใช้เท่าไหร่ 0.3 เพราะฉะนั้น จะเหลือณภาวะสมดุลจะเหลือก๊าซไฮโดรเจนเท่ากับ 0.8 ตั้ง แล้วก็ ลบด้วย 0.3 ที่ใช้ไปใช่ไหมก็จะเหลือเท่ากับเท่าไหร่ 0.5 โมลนะได้แล้วโมลต่อลิตรด้วยเพราะเราเปลี่ยนหน่วยแล้วถูกไหม ได้ละ นะได้ ไฮโดรเจนละนี่ได้แล้วนี่ได้ตรงนี้ละเสร็จแล้วเหลืออะไรเหลือแอมโมเนียแอมโมเนียหาจากอะไรก็หาจากไนโตรเจนนี่แหละนะคะตอนนี้มาหา แอมโมเนียณภาวะสมดุลจากก๊าซไนโตรเจน ก็ จากสมการไปมองสมการนะคะว่า ใช้ก๊าซไนโตรเจน 1 โมล เกิดก๊าซแอมโมเนียเท่าไหร่ 2 โมลใช่ไหม งั้นถ้าใช้ก๊าซไนโตรเจนใช้ไปเท่าไหร่ นี่ใช้ไปเท่านี้ 0.1 โมลก็จะเกิดเป็นก๊าซแอมโมเนียเท่ากับ2 ส่วน 1 คูณ 0.1 โมลเพราะฉะนั้น เกิดก๊าซแอมโมเนียณภาวะสมดุลเท่ากับ 0.2 โมลต่อลิตรได้แล้ว ได้ครบทั้ง 3 ตัวแล้วก็มาเลยค่ะแทนค่า K อยากรู้ แอมโมเนียยกกำลังสองก็คือ 0.2 กำลังสอง หารด้วย ไนโตรเจนที่โจทย์บอกให้เราแล้วเท่าไหร่ 0.3 คูณไฮโดรเจนที่เราหาได้เมื่อกี้ นี่เหลือณภาวะสมดุลเท่ากับ 0.5 กำลังอะไร กำลัง 3 ค่ะ เท่ากับไปหาเอง นี่คือคำตอบ